นี่เดินยังไม่พักเลยนะ จากคลิปที่แล้วเนี่ย นี่เดินมาพักใหญ่ๆ แล้วเพิ่งจะมาหยิบถ่ายวิดีโออีกรอบหนึ่ง เดินนาน ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเดินฝ่าคณะนี้ไป สวนหลวงนี่ก็จะดูแลกัน เห็นใครคนแก่มาก็จะช่วยกันดูแล
第五节，全身运动。
คนไหนเป็นอาจารย์เนี่ย คนนี้อ่ะ <laughs> อาจารย์นำหน้า
平心侧摆，齐步。
อ๋อนู่นนะอาจารย์
ก่อนกล้วยนี่เราเราไก่กล้วย เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไร เออแต่แค่เลยเออแต่แค่เลย
แน่ทางนี้ นี่ เขาหลบทางให้หมดแล้ว <laughs> ทุกคนก็หลบทางให้หมดแล้ว เห็น เห็น เห็นนายใหญ่มานายใหญ่
พูดอะไรอย่างเงี้ย
คนแก่ไง คนอายุมากกว่า
แต่คนสาวต้องหลบหน่อย
คนสาวหลบให้คนแก่
เอาหลบให้คนแก่ สาวน้อยสาวน้อยเก่งก็สวย เก่งมากเลยค่ะโห แก่แล้ว เอามาใส่แล้ว
ก็ยังสวย
สาวน้อย ไปแล้วนะ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วมาใหม่นะ
ครับครับ เนี่ยเขา หลีกทางให้ ฮะ อันนี้สวนสมุนไพรตรงนี้
จะไปสวนสมุนไพร
เนี่ยตรงไว้นี่ก็สวนสมุนไพรแล้ว
นี่ฉันเดินมาไกลแล้วนะ
ไกลเด้
เหนื่อยแล้ว
ตั้งแต่คลิปแรกมามายังไม่หยุดเลย
เหนื่อยละ
คลิปแรกถ่ายผมหยุดแล้ว ผมก็ไม่ถ่ายคลิปแล้วเดินอยู่พักหนึ่ง แล้วอยู่ดีมาเจอแก๊งนี้อ่ะถ่ายซะอีกคลิปวะ ก็เลยยังไม่หยุดเลยมาเดิน เนี่ยเลี้ยวซ้ายไปก็สวนสมุนไพร เก่งมากเลยเนี่ย ตั้งแต่ คลิปหนึ่งถ่ายเสร็จแล้วนะ แล้วก็หยุดถ่ายไปตั้งนาน กว่าจะมาถ่ายคลิปสองนี่ก็ยังไม่หยุดเดิน เพิ่งจะมาหยุดเดินนี่แหละ เก่งมาก ต้องยอมรับ